ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
การไม่ได้ลดกิเลสเนี่ยมันก็ยากไปหมดแหละนะ ถ้าเราลดกิเลสซะมันก็ มีความซื่อสัตย์และ นะละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะละอายและเกรงกลัวต่อชั่วต่อบาป นะก็จะไม่ทำชั่วไม่ทำบาปนะอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็จะดี นะคำว่าชั่วนี่ก็มีสองความหมายนะชั่วแบบโลกโลกกับชั่วแบบ พุทธะนะแต่ชั่วแบบโลกโลกความหมายก็ เป็นความหมายของแบบโลกโลก บางก็แล้วแต่แต่ละที่เขาจะถือว่าอะไรเป็นความชั่วเขาก็กำหนดของเขาเอาเอง นะเขาก็กำหนดของเขาเอาเองแล้วแต่นะอะไรคือชั่วอะไรคือดีของเขาบางทีเขาบอกถูกกฎหมายคือดีผิดกฎหมายคือชั่วบางที ไอ้กฎหมายที่เขากำหนดมามันก็ไม่ได้ถูกศีลธรรมก็มีนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็มีรายละเอียด หรือว่าผิดกฎหมายกลายเป็นสิ่งที่ถูกศีลธรรมก็มี นะ ที่จริงดีชั่วมันมีแบบโลกกับแบบพุทธะนะแบบโลกิยะกับแบบโลกุตระ ถ้าแบบโลกุตระก็จะเป็น นะ ชั่วแบบโลกุตระนี่ก็จะเป็นบาปก็คือตัวเสพกิเลส นะตัวเสพสุขปลอมทุกข์จริง นะเสพสุขปลอมทุกข์จริงตั้งแต่หยาบกลางละเอียดในอบายมุขกามโลกธรรมอัตตานะอันนี้ก็เป็น ชั่ว นะเป็นชั่วแบบพุทธะ นะชั่วแบบพุทธะแบบโลกุตระอันนี้ก็จะมีนั่นแหละเป็นวิบากบาปที่จะสืบเนื่องต่อไปต่อไปที่หนักที่แรง นะแล้วก็ทำให้ชีวิตไม่พ้นทุกข์ นะถ้าเรา หยุดชั่วหยุดบาป นะทำลายสุขปลอมทุกข์จริง ได้เป็นลำดับลำดับนะชั่วในระดับโลกุตระนี่แหละระดับพุทธะนี่แหละ ได้เป็นลำดับลำดับชีวิตก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับและชีวิตก็ทำดีทำกุศล นะเท่าที่จะทำได้ในสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ นะเท่าที่เราจะทำได้มันก็จะ ทำให้ชีวิตนั้นก้าวสู่ความพ้นทุกข์ นะตัวเราเองก็ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปไม่ทำผิดศีล นะไม่เสพกิเลสไปเป็นลำดับลำดับไปนะก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับแล้วก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อ นะก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อทาง นะต่อผู้คนนะ ซื่อสัตย์ต่อผู้คนเราก็ไม่เอานะอะไรที่มันเบียดเบียนมันสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเราก็ไม่ทำ นะหรือลดละเลิกกันทำลงไปนะเราไม่ทำลดละเลิกกันทำลงไปเป็นลำดับลำดับลำดับ นะชีวิตก็จะพ้นทุกข์พ้นชั่วไปเป็นลำดับลำดับ นะ ก็ต้องชำระกิเลสเป็น ดังนั้นชั่วในระดับพุทธะนะชั่วในความหมายของพุทธะก็ เป็นกิเลส นะเป็นกิเลสบาป นะสุขปลอมทุกข์จริงคือกิเลสนะ ชั่วในระดับพุทธะนี่เป็นกิเลสบาป นะเป็นการ เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเป็นการผิดศีล นะ ก็ใช้สารเคมีมันก็ เบียดเบียนนะมันก็ผิดศีลข้อหนึ่งมันก็เบียดเบียนเข็นฆ่าทำร้ายชีวิตสัตว์ชีวิตคนนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ผิดศีลข้อที่หนึ่งก็เป็นวิบากบาปเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ ส่วนชั่วในทาง โลกีทางโลกทั่วๆไปดีชั่วนี่ก็จะเป็นสมมุติโลกที่เขากำหนดกันไปแต่ละประเทศนะ อย่างเช่นกฎหมายของเขาเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาก็ดีชั่วตามกฎหมายของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะหรือกฎของสังคมของเขาก็มีสองแบบ นะ เราก็ต้องเข้าใจทั้งสองแบบแบบสมมุติโลกก็เป็นแบบสมมุติโลกนะถ้าแบบพุทธะก็เป็นแบบพุทธะนะถ้าจะพ้นทุกข์ก็ นะ การหยุดชั่วหยุดบาปแบบพุทธะนะทำดีทำกุศล นะแบบพุทธะแล้วก็ทำให้จิตใจให้ผ่องใสทำความสุขแบบพุทธะนะที่ล้างความยึดมั่นถือมั่นได้จริงชีวิตจึงจะพ้นทุกข์ได้จริงนะก็จะเป็นไปตามลำดับอย่างนั้นเป็นไปแบบนั้น แต่ถ้าเป็นแบบโลกียะก็จะไม่พ้นทุกข์กัน